สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถ Engine นะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะ โอ้วันนี้มากับฝนแล้ว เดี๋ยวต้อง มารีวิวกัน ในบ้านนะฮะ เรียกว่ารีวิวในบ้านเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Ducati Monster 796 อีกเช่นเคยนะครับแต่คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า ดูสิดูสิเธอดูสิเธอ แม่ เฮ้ยชุด fairing ของเขาเนี่ยอุ้ย ฟังนะ หลังไม่โดนไฟฮะ ชุด fairing ของเขาเนี่ย สวยมากครับ ชุด fairing ของเขานี่ฮะ ทำลายผมไม่มั่นใจนะว่าลายนี้มันเป็นลายของตัวแข่งตัวไหนนะผมคุ้นๆนะผมคุ้นๆว่าเป็นลายตัวแข่งนะฮะ46ฮะเลข46โอ้โห งวดนี้แทงเลยฮะ46 46ให้ดูรอบๆคันก่อนละกัน นี่ครับสวยไหม ผมว่าคันนี้สวยนะ ไฟท้าย NRC ด้วย บางคนอาจจะงงว่าไฟท้าย NRC คืออะไรเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ มันสวยอะไฟท้าย NRC มันจะดูแบบว่าล้ำยุคอะ นี่ มองมุมไหนก็สวยอะเอ้า จริงๆไม่ได้อวยนะแต่มันสวยจริงๆนี่ มองรอบอะ ให้ดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ แบบว่า ไล่ดูทีละจุดเลยฮะ ดู stopper ก่อนฮะ ปกติฮะ ลงอักขระให้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ปั๊มเบรกนี่เขาไปติดตรงนี้ให้เป็นสีแดงด้วยนะ มันทำให้ดูรู้สึกว่า คล้ายๆพวก M4 อ่ะ ผมไว้ค่อยไล่ดูนะดู mark เมิร์กต่างๆเนียนๆนะ เนียนๆสวยๆใสๆ เจาะให้ดูเลยฮะว่า ตัวรถแต่ละจุดเป็นยังไง นี่ฮะ อย่างที่เห็นตรงหน้านี้นะสเตอร์ใกล้จะหมดใช่ไหม ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมบอกก่อนว่า ผมไม่ได้เปลี่ยน จริงๆอ่ะผมต้องเปลี่ยนให้แหละแต่ว่า ผมอยากให้เจ้าของรถอ่ะที่คนที่ซื้อคนนี้เป็นคนเลือกว่าอยากได้สเตอร์แบบไหน และผมก็จะเปลี่ยนก่อนส่งมอบรถให้ นะครับ อยากให้แบบว่าได้รถไปแล้วอยากได้สเตอร์แบบตรงใจอ่ะ นะ ถ้าใครซื้อก็ซื้อคันนี้ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับก่อนส่งมอบรถนะครับ เอาแบบว่าตรงใจคุณเลยผมก็เลยยังไม่เปลี่ยนให้นะ นี่คือเหตุผล <laughs> ดูอีกฝั่งหนึ่งฮะดูรายละเอียดลึกๆฮะ ดูทั่วๆดูรอบๆ ดูรอบๆ ดูครับ สวยฮะ คลิปนี้ขออนุญาตไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับเพราะว่า ผมอยู่ในบ้านด้วย แต่แม่สตาร์ทสักนิดก็ได้นะเพราะว่า <laughs> อยู่บ้านคนเดียวตรงนี้ครับมีการติดตรงนี้ด้วยเป็นสีแดง เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะไม่เป็นสีแดงนะมันจะเป็นสีเดียวกับฝาเครื่องไปเลย ยังเนียนๆนะยังเนียนๆสวยๆเนียนๆทุกจุดอะ ไล่ดูทีละจุดนะ สวยๆดูยาง ดูดอกยางอ่ะซูไม่ดูดันดอกยาง ปั๊มด้วยอ้าวหนูมีปั๊มบนมาด้วยครับ ปั๊มบนยังหล่อบอกเลยคันนี้ปั๊มบนยังหล่อ ปั๊มบนยังหล่อ โอเค ท่อฮะ นี่ ลั่นๆนะถูกใจสายลั่นแน่ๆ อ่ะเปิดดูไฟท้ายดูฮะ NRC เป็นยังไง นี่ฮะไฟท้าย NRC จะเป็นอย่างนี้นี่โคตรอนาคต <laughs> โคตรล้ำอ่ะ ไฟท้ายมันโคตรล้ำเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดู โอ้ นี่อ่ะ มันหล่อ มันดูแบบว่าอนาคตมากมันดูโคตรล้ำอ่ะ ไฟท้ายอันเนี้ย ดูยางหลังครับเหลือ ยางหลังยังเหลือฮะ โอเคฮะ ปิดก่อน คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับเจ้า 796 มากนะครับ ขอใส่รายละเอียดสักนิดหนึ่งนะฮะก็ 796 ก็คลาส 800 cc เนาะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะ 800 cc แล้วก็ 2 สูบ L Twin นะครับ ซึ่งมันต่างจาก 2 สูบชาวบ้านเขายังไงก็คือ มันเป็น ทรงแบบตัว L อะ แล้วก็ มันมีความพิลึกพิลั่นตรงที่ คนอื่นเขาใช้สปริงวาล์วใช่ไหมแต่ Ducati เขาไม่ใช้สปริงวาล์วเว้ยเขาใช้กระเดื่องวาล์ว บางคนเจอ Ducati เนี่ยเขาก็แบบว่าเฮ้ยโอ้ทำไมเสียงเครื่องมันดังจังเลยก๊อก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 รถแม่งจะพังหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ครับ เสียงเครื่องมันดังอย่างนี้ปกตินะฮะ เพราะว่า Ducati เนี่ยมันไม่ได้เป็นสปริงวาล์วไงสปริงวาล์วเสียงมันก็จะเงียบถูกไหมแต่พอเป็นกระเดื่องวาล์วแล้วเนี่ยเสียงมันจะแบบว่าลั่นแบบว่าก๊อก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 เหมือนแบบ <laughs> ลูกเหมือนหัวลูกสูบชนวาล์วแล้วอ่ะ <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่ฮะ มันคือเสียงของกระเดื่องวาล์วของ Ducati นั่นเองนะครับ จัดได้ว่าเป็นรถที่ ขับบนท้องถนนเนี่ย torque หนักมากๆครับ มือใหม่เนี่ย ต้องประมาณตนเองพอสมควรเลยนะ ถ้าจะขับรุ่นนี้นะฮะเพราะว่า ผมเองก็เอาจริงก็ห้าวอ่ะตอนผมได้รถมาผมก็ ไม่เคยขับรถใหญ่เลยผมก็ขับ795เลย ห้าวฮะขับอยู่20ฮะเปิดคันเร่งเหมือนกับขับฟีโน่อ่ะคิดว่าตัวเองขับฟีโน่เปิดไปปึ๊กโอ้โหเย็ดแค่คือ torque มันมหาศาลมากครับ มือผมแทบหลุดออกจากแฮนด์ <laughs> จริงๆมือผมแทบหลุดออกจากแฮนด์ครับ ดูเลขไมล์ เนี่ยพอเปิดหน้าจอมา ชวฟ นี่จะขึ้นว่า Ducati Monster 796 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 15,081 กิโลนะครับ ผมลอง ให้ฟังเสียงสักนิดนึงฮะ โอ้ย ระบายอากาศก่อน <laughs> เรารีวิวข้างนอกไม่ได้เราก็จัดในบ้านนี่เลยฮะ พอครับ พอดีลูกไม่อยู่อะ เลยทำได้นะฮะถ้าลูกผมอยู่นี่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่า แค่บิดกุญแจมาปุ๊บลูกผมก็ป้าป้าอย่าอย่าเพราะว่า ผมเคยพลาดครั้งหนึ่งฮะ พอดีลูกผมเดินเดินอยู่ข้างๆรถแล้วทีนี้ผมสตาร์ทรถ แล้วผมไม่รู้ว่าลูกผมเดินอยู่แถวนั้น ตกใจกลัว <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังติดตาตึงนะว่า กลัวเสียงรถมอเตอร์ไซค์มากครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิ่งนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ไงฝากติดตามด้วยนะครับ ใครถูกใจคันนี้นะครับ สอบถามราคาได้ในลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ว่า ถ้ามีรถใหม่เข้ามาปุ๊บเด้งเข้ามาปั๊บคุณจะได้รู้แล้วว่ามีรถใหม่เข้ามา หรือว่าติดตามทางหน้าเพจก็ได้ และผมก็มีกลุ่มลับของร้าน เรียกว่ากลุ่มลับแล้วกันนะ มีรถใหม่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ จะส่งเข้ามาในกลุ่มลับก่อนใครเลยนะฮะ ใครหาอยู่ก็ add มาหาผมได้นะครับ Hazard Rod Engine นะครับหรือว่า add เฟซผมมาเลยณเดชน์ทงมาเดโอ้โหใครตั้งชื่อเฟซให้มึงเหี้ย ยังไงก็ สอบถามข้อมูลไฟแนนซ์ได้นะครับว่าผม ฐานเงินเดือนเท่านี้อายุงานอย่างนี้ใช้เอกสารอะไรบ้างผ่อนคันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ bye bye ก่อนแล้วกัน <laughs> ไว้พบกันใหม่กันนะครับ สวัสดีครับ